คุณผู้ชมเคยระบายอารมณ์ด้วยการต่อยนั่นต่อยนี่ไหมคุณผู้ชม เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ เป็นหนึ่งเซิร์ฟที่ <laughs> เน้นการระบายอารมณ์โดยการนี่เป็นไง นี่
โหดเกินอ่ะ
<laughs> เตะกำแพงคุณผู้ชม
เอ้ ย
โมโห นี่แม่ไม่ให้ตังค่าขนม เตะหมด พังประตูบ้านใครไม่รู้ อือ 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 อ่า
โคตรเจ๋ง
เราอยู่กันในเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Kick Simulator คุณผู้ชม จำลองการเตะใช่ไหม
ใช่
สองเซิร์ฟที่แล้วที่เราเล่นไปนะครับ ซึ่งเป็นเกมพังกำแพงเหมือนกันเนี่ย เป็นยิงจำลองการยิงกับจำลองการต่อยกำแพงหรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดนะครับ
ใช่แต่ครั้งนี้เราเตะ
รอบนี้เป็นเตะคุณผู้ชม
โคตรเจ๋ง
<laughs> จำลองการเตะแทนอ่ะ อ่า โอเค มาถึงเอากุญแจแล้ว อ่ะ เก็บแล้วก็จะกลับมาในโซนแรกนะครับ รูปแบบเกมเดียวกันเลย น่าจะผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อย ตรงนี้มีหน้าให้เก็บเป็นเหมือนของขวัญใช่ไหม เป็นกิฟต์ฟรี โอเค เก็บมา แล้วก็ดูสัตว์เลี้ยงนิดนึง สัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เหมือนกันนะครับ หายากสุด สองเปอร์เซ็นต์ ใช้กุญแจหนึ่งอัน ใช้คีย์อัน เรามีอยู่คีย์หนึ่งพอดีเลยคุณผู้ชม ก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับ
ว้าวคุณเสียงเลยเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ยคุณได้พีค
ได้หมูมาคุณผู้ชม ดูจำนวนการคูณหนึ่งจุดหกห้า
อ๋อ
โอเค
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใส่ไปก่อน แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีเป็นรูปปั้น ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ฝึกใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เพื่อฝึกจำนวน นี่ ค่าเตะของเรานะครับ เพื่อให้เยอะขึ้น เราจะได้เตะได้ไวขึ้น
ที่จริง
แล้วก็ในการไปปลดล็อกในโซนถัดไปคุณผู้ชม มันบอกว่าเก็บกุญแจห้าอันเพื่อปลดล็อกพื้นที่ใหม่ โอเค ไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าในตัวไฟล์กิฟต์เนี่ยมันแจกไอ้กุญแจให้เรามา อ่ะ นี่ได้แล้ว
เออ
<laughs> ครบแล้ว ไปไปโซนใหม่ได้แล้วคุณผู้ชม
what
อ่า
ไวมาก
มาขอลองเตะตัวโซนใหม่นิดนึง อ่ะ นี่ก็เริ่มยากแล้ว เป็นบล็อกน้ำเหรอ บล็อกน้ำใน Minecraft อ่ะคุณผู้ชม <laughs> คือเราสามารถเตะน้ำได้ด้วย มา ในโซนสองนะครับ กุญแจได้เป็นสิบคีย์ อ่ะ เก็บไป ได้เยอะขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูในตัวโซนสัตว์เลี้ยงของโซนนี้นิดนึงนะครับ สัตว์เลี้ยงโซนสอง โอ้ ใช้สิบห้าอันเลยเหรอ เอ้ย ยี่สิบห้าอัน อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มไปหน่อยดีกว่า
โหยี่สิบห้าเลยเหรอ
มา เฮ้ย
โอ้คุณได้เพนกวินอ่ะ
ได้อะไรมาเอ่ย ควันกวินคูณสี่
อ่ะ
อืมอืม ตอนนี้นะครับ เราเตะหนึ่งครั้งได้บวกมาสิบสี่ ก็โอเค สัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวน่าจะช่วยคูณได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ฉันได้ตัวนี้ฉันได้ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงสามสิบ key นิดนึงคุณผู้ชมผมตอนนี้มีอยู่สาม หกสิบ key สามารถเปิดได้สองตัวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนก่อนที่จะไปในโซนถัดไปนะครับ หาโอกาสหายากสุดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ มังกรน้ำแข็ง อ่ะเปิดไปก่อน จะเอ๊ะอ้าว
อ้าว
ไม่เห็นขึ้นเลย
นั่นดิ
ได้กวางมากวางกี่เปอร์เซ็นต์
กว่า อ่ะ <laughs> น้อยสุดเลย
ไปอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชม ชมแวบ เปิดไปโหลด โอ้ยกวางทั้งสองตัวเลย เข้าสู่โซนที่สามคุณผู้ชมโซนนี้เป็นโซนเอ่อเอ้ยหน้าตาเหมือนนี้เลยอ่ะบ้านออกกี้อ่ะ คุณผู้ชมเคยดูไหมบ้านออกกี้กับแก๊งแมลงสาบอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ จริงด้วย
อ่ะโซนนี้น่าจะแข็งหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูหน่อยสิเออค่อนข้างอึดค่อนข้างอึด
อ๋อเพราะว่าเราต้องมาเตะบ้านออกกี้ไง
ใช่ อ่าอาจจะต้องฟาร์มตัวนี้ก่อนนิดนึง สัตว์เลี้ยงโซนนี้มีห้าสิบกุญแจนะครับกับหนึ่งร้อยห้าสิบโว้ว แพงใช้ได้ใช้ได้มาเดี๋ยวต้องฝึกอันนี้ก่อนแล้วกันฝึกจำนวนการเตะก่อนนะครับ
เพื่อเอาไว้เตะบ้านออกกี้
ไม่งั้นเราจะฟาร์ม key ได้ค่อนข้างช้า อ่ะเดี๋ยวขอเวลาฝึกก่อนแป๊บนึง
One hour later.
โอเคตอนนี้นะครับเราสามารถไปในโซนถัดไปได้แล้วแต่ว่ายังก่อน ตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คุณผู้ชมเดี๋ยวลองเปิดไขตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ก่อน ว่ามันจะได้เจ้าตัวดีๆมั่งหรือเปล่า โอกาสหายากสุดคือปูยักษ์ไปสุ่มไปเลยแล้วกัน ฟองละหนึ่งร้อยห้าสิบคีย์นะคุณผู้ชมโอ้ได้ฉลาม
โอ้เฮ้ยฉันได้ตัวเนี้ย
คุณได้อะไร คุณได้คิงแคปหรอ
ไม่รู้อ่ะเจ็ดจุดหกเก้าอ่ะ
<gasps> คุณได้คุณตัวยากสุด
ครั้งแรก <laughs> ก็ได้เลย
มาลุยต่อ
โคตรเจ๋งไหนดูสิว่ามันคูณ
โอ้เมื่อกี้ได้ตัวอะไรไม่ขึ้นบอกด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ฉันได้ King Crab
โอ้ยได้แต่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเอาเอาเข้าไป เฮ้ยมันจะได้แต่นี้เลยเหรอ โอ้ยได้ฉลาม เหลืออีกร้อยกุญแจคุณผู้ชมเปิดตู้นี้แล้วกัน มา อ๋อหนักกว่าเดิมอีกได้ปู อ่า
อ่าฉันก็ได้
มาดูสัตว์เลี้ยงที่เราสุ่มมาได้คุณผู้ชม อ่ะใส่สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดไป อย่างอันนี้ฉลามคูณยี่สิบเอ็ดแล้วก็เจ้า King Cuffer คูณสิบแปดก็โอเค King Cuffer นี่ได้มาหลายตัวเลยไปเดี๋ยวไปดูในโซนถัดไปคุณผู้ชม โซนถัดโอ้
อุ้ยทำไมอุ้ย
โซนถัดไปเป็นโซนลาวาเหรอ
ร้อนอ่ะ
โอ้โห รู้สึกร้อนเผาขึ้นมาเลย เหมือนเวลาตอนเข้าวัด
เอ่ม
อ่ะ อันนี้มีเครื่องเงาคืออะไร น่าจะเป็นเครื่องทำ dark dark matter ใช่ไหมโอเค แต่เราต้องมีตัวเป็นตัว golden ก่อนนะครับ สัตว์เลี้ยง แล้วก็เดี๋ยวค่อยแล้วกัน สัตว์เลี้ยงในโซนนี้สองร้อยห้าสิบกับห้า ห้าร้อย key อ่ะ เดี๋ยวลองฝึกดูก่อน เอ้ย ไม่ใช่ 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 กดผิด อ่ะ ลองเตะเลยแล้วกัน
อึช
นี่ เป็นไง โอ้โห ค่อนข้างแข็งนะครับ โซนนี้ อ่ะ
ใช่
เอาไว้ก่อนแล้วกัน เราคงต้องฝึกจำนวนการเตะก่อนคุณผู้ชม ก่อนจะไปโซนถัดไป อ่ะ ประตูสามารถไปโซนถัดไปได้แล้วเหรอ ไป เดี๋ยวลองดูก่อนดีกว่า โอ้
โอ้
what
มีคนไปโผล่นู่นอ่ะ
<laughs> อยู่ๆก็มาโซนไหนเนี่ย
ไหนไหนขอไปอ้าฉันยังไปไม่ได้อ่ะ
ทำไมคุณมาไม่ได้อ่ะ โอ้ อันนี้เป็นโซนใหม่คุณผู้ชม
โซนแคคตัส
อ๋อ ในโซนนี้นะครับ จะใช้การ rebirth ในการปลดล็อก เอาแย่ rebirth อีกแล้ว
เราต้องมา rebirth
อ่ะ เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงหน่อย สัตว์เลี้ยงอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ สัตว์เลี้ยงอยู่นี่ โว้ ฟองละพันห้าเหรอ พันสองกับสองพันคุณผู้ชม โอ้ แต่หน้าตาสัตว์เลี้ยงดูงอกง่อยยังไงก็ไม่รู้
อืม
โอเคครับ สำหรับเซิร์ฟระบายอารมณ์ด้วยการเตะประตูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ใช่
ก็มันยังมีอีกหลายด่านอยู่นะ กว่าจะจบดูดิ ถ้าส่องเราไปดู อู้ไปยันนู่นเนี่ย แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นเจ้าเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในใต้ description เหมือนเดิมแล้วครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ